สบายดีสบายดีท่านผู้ชมที่น่ารักมูทุกคนวันนี้กับพูกับช่องของดีมดาสาวและลองสาลอันนี้นะคะทุกคนน้องดีของด้านเนาะ10อ่าไปเฝ้าหมดต้มทั่วทั่วดินหรือว่าทั่วลีทั่วลิสง,สงซึ่งต้มตรีเนนท,ทุกคนมันแบบปิดเออปิดปิดกี่ย่ง เป็นหวบอแม่นอันนี้เป็นเที่ยวสุดท้ายทุกคนที่สิได้กินหมักทั่วินหรือทั่วลิสงเพราะว่าปีนี้บุเป็นหลายเนาะต้นหนึ่งก็สิได้ห้าหกแก่นนะทุกคนแบบหกแก่นสำหรับห้าหกน้วยจิอเออห้าหกน่วยแกนแกเกันเลยพวกแล้วทุกคนก็เลยแบบอ่าคุดออกมาเมื่อไหร่นะบ่ได้หลายไปเลยก็พอได้มาเท่าละคร่ะแม่นแล้วก็ส่วนหนึ่งแม่วนเอากาวไปห็ดอันเหนียวปุ๊ก ปีหน้าเดียวเราทุกคนเฮ้ทุกคนเดี๋ยวไปเฝ้าไฟกันเลยเพราะว่าเราลีบกองดาค้างหม้อไว้เรียบร้อยแล้วส่วนหนึ่งแม่เวอร์กับซิกอ่าตากแดดเพชรเหนียวปีหน้านะคะนี่เราลีบกับกองดากลับมาซุ่มไฟปีหน้ามึงน่าสิบอกดาปืนหม้อคือดูเยอะขนาดไหนมะครึ่งส่วนนี่โป้เต็มหม้อโบกับไก่ชสุกแล้วจีเป็นตรนะห็่บ่กไรไทแห่งันใกล้ซสุกกันบ่บ่บเอฟ์ตอยู่ โอ้ยละ่ะโอ้โอยได้ยังไเม็ดถั่วเม็ดถั่วถั่วถั่วดินหรือถั่วล,ลิสงนี่น้องดีกว่าพวกเรามักมากแกกินเฉียวไว้อีกลิ่นเมื่อวันจันทร์หอมเพราะหลายวันนี้ก็คือกินเมื่อนททุกคนเมื่อเท้ข้ามคืนคือคือต้มสุดนั้นเลยเมื่อภายในมือเดียว เขาไฟกันเลยอัดอัดอันนี้๋ยวชิบุสุกกินแบบทาทาต้มแบบจะนุ่มโอ้ฟินขนาดทุกคนสูงไฟใส่ให้มันลุกๆกิบุุกไว้นี่แย่ทุกคนเบิ่งเป็นระยะได้ระยะกันนะคะ กำลังที่สูบอีกเลยว่าบนม้มทุกคนถ้าจับน,นี่โอ้เจีบเลยวุ้นอะไงี้ไม่ล่ะน่เพราปปะว่าเหลือแต่เหนะกา,ลาแล้วปปโอ้ไฟดินเป็นจินด้วยสบออืมดีกว่า มือแสบมือข่มแอ้มขมตื้อตื้ตื้น้องดีจะทากินทุกคนนี่น้องดีเขียนหนังสือวันนี้นะอยากกินบ่ดิอยากกินบ่ได้ดิผมสออยากกินทายเป็นนึ่งเด้อขุ่มอันนี้แอ้มขุ่มดีน่าอยากกินใน้ขุ่มนะ นี่ตอนนี้ก็ผ่านไปรนะยะหนึ่งอะชื่อปูว้าวทุวกคนมึงฟดบวบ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 อย่าเอาอีกประมาณกระอิกอีกหนึ่งไข่สุกตอนนี้ก็คั่มแล้วนะคะทุกคนน้องดีนัง่งทากินอยู่คนตอนนี้ จะสุกแล้วเสียให้น้องดีสิมว่มาจะอร่อยแค่ไหนนี่ทุกคนตอนนี้ก็ฟูน้ำแห้แ่ยงหมดล้เดี๋ยวน้องดีจะสิมมึงว่าสุกแล้วมั้งบออยากจะใช้จองตักขึ้นมาสิมอันนึงก่อนนี่มาสิมกันทุกคนว่าจะสุกหรือไม่ ดีลอกไปถึอ <tampoco> น้องดิมสุดเตียงเนาะก็เลยแบบเมื่อยๆเนื่องเขานี้นะมีน้องดิมจะแกะมาสี่นะคะว่าซุกหรือบอถ้าซุกแล้วน้องดิมก็จะเอาขึ้นไปให้ไม่เบือน้องดิมสินให้กินเนาะโอ้นาน้องดิมแบบทั้งดลยเหรือเงกเตยอะไรอืมได้เลย ช่แล้วไอ้คนต้องดิบตักใช้หยาดละเอาไปกันเลยเดี๋ยวยังยึดตักเต็มมีน้ำต้องเงียงออกให้นึงอันนี้สิแบบน้ำรอดได้เนาะนั่นเดี๋ยวน้องดิบจะเห็ดตรงนี้แหละไปสั่นน้ำออกอุ้ยตกอื้อ ๋ยวชูค่อยค่อยว้าวได้เยอะเหมือนกันนะนี่เนี่ยอืมชูชูโอเคไปทุกคนเดี๋ยวไปเอาให้แม่เวินกิน ได้ไปให้สีมาจะแบบแซ่บขนาดไหนเนาะแต่สีมสุดแล้วนี่ก็อร่อยนะคะทุกคนนี่นะคะทุกคนน้องดิบก็เอามาเรียบร้อยแล้ว๋ย่ิขึ้นไปทั้งเงินว่าไม่เวิร์ยิ่งเงินนะคะมี้องน้ำเยอะทีมพานน้องดิบจะมารีวิวให้เบิร์เดี๋ยวโบกอะเกือบแล้วละให้ไม่เวิร์นกัจ้น เอาบมาซีมาซีไดิใส่ีิฮะน้ำเฮียน้ำเหียวะฉันว่างราเหนเอานี่เอานี่ใส่เปลือกก็นเ้โอ้ยเดี๋ยวค่ะตกร้องมาตั้งกินกันเย่นี่ค่ะทุกคนมาดีกับเอาไว้อเาไปเด้อใี่่าจิ้เนื้อเอาแอไอต่าใไหนนะต่า้ในู่นวฉันเล่าไปใส่หอไหนใส่เต๋าอุฮอ ยิบกไหนก่อ hmm. นี <Hi. S 1> ้มาตายเอาแคลกัดเอาพวกไกาเอาเค่ว hmm. ก okay. yes. oh oh, oh, okay. uh ัดเอาไม่ป่อให้ลูกบอกพอแล้วก็่ช้กมองแล้วกคอยนะ่มาตอนนี้พ่ทุนนี้เอากงกันมานันแกดีแกเห็โอ้จกน้ำมัน่าน้ำโอ้ส่น้ำมันนั่นพอเอาน้ำได้เอาขึ้นน้ำบัะเอาอันนั้มาเส้นมองเขาอันเ้อ เอาวัดธาตเอาาะไรละตักใส่ให้น้ำมันเสด็จแล้วก็มันเส้นน้ำมันมันจชื้นอืมอะเออเอออรอยร่อยอันนี้ยามอ่ะอ้นนี้งานอะไรอันนี้งามบ่

เอาเลยทุกคนวัดน,นักควรกินด้วยกันนะคะอ่านี้ยังนะโ,โอ้ยไม่แล้วนะอ,อร่อยโอยหวานนิดหน่อยไม่ใช่น้ำตาละตานะน้ำตาลไเนียหนึ่งน้องนี่นะอืมอร่อยนกบหาเห็นหาเห็นนุก๊กเจมสนะ์นกอ่ะ Muyệt vời, kèm đi con nó, cho lèo bocam. Sì, ác chị. Mày ở mày nè. là cái hôn, hôn đi bocam nè. Nó, hm. To nó có đi kèm. Mhm. Mm. Mm. ถ้าเป็นดกเงี้ยวแต่ารเตย่ทไ่งันบุจลอดนะซึมงดึกเป็นแต่ไเดียบต้องทำมากคุนมากยู่สิของพืเนที่แทปก็ลดขึ้นจุดเย็น่าไอ้เทีมฮะสเนคุ่นค้างลัวเอ้บามาบามาดู่มน้ำยอดไม่พุ่นไม่มีงานทกเหี้เอาไปพุ่นเลยบกมาล็กออกตัวไป

А. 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 Это нормально. Мм. Серьёзно? Не на. Мандил. Мандил. อกมด้นบเหรออ๋อข้าพิเตษขาหวานสุเอ้ยล่นอะอรนะอะยากกนไปู้ี่เดกุนี่นี่้ขาทำไม่ลูกมีผมหุนลูกมัดอันผมอันนี้ลูกมัดคนไม่มนอยนอ

cái hệ xuân Ừ à? nó không phải quá gì? Nó một khuất, nó một nụ mộc của ta Nè Ừ thì đây gì của ta Đây, nụ khuất của nó ta, nụ xuân mặn như vậy Nó tổ bối Không phải mà kìm mạnh hả? Sổ của đi Hứ, đi <laughs> mà Đi mà để nó nữa ừ. cái

ูไปสักหมาฮะแม่บอกกันสักหมาพายุมันเล่อะนี่มาหาดะเอาให้แม่ดูมาล้บงคนเชหาแม่ฮะมามือเดือบงนมาแม่เสีผาหนยากน่น้ำตาลบ่ย่นคนให้ตัวนาอุ่นเลยอ

โอ้ยโควิดลูกเบื we <c oughs> okay. ่ออยาดินข้าวเลยเนาะเดี๋ยวเลยไอข้าวนะไม่อยากกินข้าวโควิดแล้นลูกสักแเพราะมันหายไปเลยเลยวะเนามันหายไปเลยแล้วเองยังก็ยังมีผู้ติดอยู่หลายพันคด ก็คือว่าธรรมดาเละเื่เป็นไทยเว่าก็ลื้อยาีว่าดีทั้งตัก็ดีหมอเอ้ยนี่อยากกินน้ำอยากกินน้ำหมือน้ำเม่แม่อ๋อนุชกย้นเ้าเลยอมนั่นแค่ช่ยวยงพอเลยเอาิงไฟใช่ปะไฟเลยแม่วันนี้เด็กฮะอืมแล้วมันเดชอบอไ Mẹ bảo anh làm được gì nữa Con đi đi Ừm con đi đi Chà đứa con Chà bò, chà bò Nó cua cua, nó nhảy nhảy Đi đi nha Đi đi con, con ơi đứa con này đi Đi suốt thì xăm đi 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 nè, đi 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 con nhảy suốt thì đi Không khỏi Không khỏi đi con cháu เดียผอไปลูตั้งที่นี่เพื่อกำจัดเลือสพราหัวแตะให้น้องไม่เนยนวใส่แบบเนีนอีน้องยหรเนี่ยเนี่ยแม่เอาให้ได้ใส่ลู้นเี่ยไม่ได้อันี้อมืที่กนเนียนวเลย่นี่ลูบแเนียนาเลยซ้ำมือไปเนาะ้องไเบื่อหรลานถ้าที่มานคุดีแล้วแบบเอ็กน้ำแล้วเนาะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องดีมน้องด้าไหมเวอร์กับตุลาแล้วก็หิว่ะ ชมกิมนี่ก็ขอฝากทุกคนทุกคนกดข้างเวทนาทำดีกับมังดาที่ไ่ด้กดไลค์กดแชร์คล้ายๆเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีกับมังด้คลิปต่อไปแล้วที่สำคัญคือกระจายดิ้งดิ้งเพื่อให้ทไมใ์ม่องดีลงดาสำหรับคลิปนี้ก็ขอเข้าคำว่าสวัสดีสวัสดีนะคะทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะมอญมอเมื่อกี้อ่อมันกระลายเลยจ้ะเฮิร์มลุดดุงอ่ะจะไม่อีบอดหรือเป่าเปลือยเปลือกสวัสดีนะคะ อร่อยมากไหมคะ